พนักงาน Starbucks เนี่ยนัดหยุดงานกันทั่วประเทศ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะพฤศจิกาจะเข้าธันวาวันเพ็ญเดือน12 ลอยกระทงกันแล้วของฉันเริ่มแกะออกมาดังวง
ลอยกระทง
เออเออ
เฮ้ย
เป็นวัดมงคลรัตนาราม
พอเป็นข้าวใหม่เนี่ยกลิ่นมันคงแบบชัดมากๆแล้วก็ความนุ่มของมันเนี่ยมันอร่อยจริงๆ
ฟุ้งเลย
ที่แน่ๆคนแย่งกันเยอะมาก
ใช่ เขาบอกว่ากลิ่นมันจะกลิ่นข้าวคือหอมทั้งซุปเปอร์
ต้องไปแย่งแล้วแหละ โอ้เหรออุ๊ย
คือขนาดนั้นอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Number One
No.1 THAI Variety
นะครับเรื่องราวดีๆของคนไทยในอเมริกาครับผมแจ้จับต้องง่ายๆครับผม
โอ้โหผมโอมครับ
อลิสค่ะวลิสค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นเรื่องน่ายินดีมากน้องลิสมาอยู่
ครับ
โอ้
กับเราที่นี่
ย
โอ้โหรู้สึกว่า
มีสีสันขึ้นมาเลยนะ
มีสีสันใช่
รายการมีสีสันขึ้นมาเลย
เสื้อแสบขนาดนี้
ใช่
ต้อนรับคริสต์มาสต้อนรับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาแบบคริสต์มาสเลยโอ้โหผมดูมืดมากผมเลยเอามีเสื้อขาวสักหน่อย
นั่นไงนั่น
นี่โชคดีมีชัยเย้
โชคดีมีชัยหน่อยวันนี้
ก็นะครับรายการของเรานะครับก็จะมี เราสามคนนะฮะแล้วก็อาจจะมีหมุนเวียนกันไปก็จะมาเล่าให้ฟังประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆให้ฟังนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรื่องแรกเลยคุณโอมเคยไปเท็กซัสไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยไปอลิสเคยไปเท็กซัสไหม
เคยไปค่ะเคยไป
ไปที่ไหนบ้างครับผม
หนูไปดัลลัสไปออสตินแล้วก็ไปฮิวสตันค่ะ
อือหือ
คือแบบว่า แบบสามเมืองเนี้ยก็จะได้สาม feel เลยนะพี่แจ้
นี่คือไปเที่ยว่
ใช ไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็เคยเป็นแอร์ไงก็เลยแบบว่าได้บินไปด้วยแล้วก็ได้เห็นเมืองอะไรอย่างนี้ใช่
โอ้โห อื ม
อลิสไปมาหลายที่มากนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
คือผมมารู้จักพี่คนหนึ่งชื่อพี่แมรี่เขาเป็น
ค่ะ
ครับ
rep ขายเบียร์สิงห์พี่แมรี่เนี่ยบอกว่า เขาไปที่ออสตินมาแล้วเขาบอกว่าเมืองนี้กำลังเจริญ
อืม
อืม
กำลังเริ่มเจริญอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันมีบริษัทใหญ่ๆเข้าไปเปิดมีเทสลามีอะไรนะฮะ
ค่ะ อืม
อืม
Apple ค่ะใช่ Apple
แต่ที่มากไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะที่เท็กซัสเนี่ยเขาเรื่อง ภาษี
ครับ
การลดหย่อนภาษีของเรื่อง property tax เราจะเห็นคนหลายๆคน
อ่า
ย้ายเข้าไปอยู่เท็กซัส
ใช่ใช่เออใช่เพราะผมตรงเนี้ยเห็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะในเท็กซัส
นะครับ
อืม
บอกว่าราคามันดี
ใช่ใช่ก็มี
อืม
อืม
อยู่TikTok คนหนึ่งเนาะที่หนูติดตามอยู่ชื่อว่าคุณลี
อ่าผมก็ดูก็ดูก็ดู
ที่เป็น realtor ใช่ใช่แล้วก็คือเขาชอบพาไปดูบ้านที่นี่แล้วก็อธิบายเลยว่าเอ้ยมันเริ่มต้นเท่าไหร่ยังไงแบบบ้านเป็นยังไงคือเพลินมากเลยวิธีการพูดของเขาแบบใช่
แล้วมันหลังใหญ่มากเลยนะในราคาเท่านั้นอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันแบบน่าอยู่มาก
คือแบบที่เท็กซัสแบบ 400,000ได้ราคาบ้านแบบอย่างกับคฤหาสน์
ใช่ใช่ค่ะคือแบบโอ้
ก็ต้องขอขอบคุณคุณลีด้วยนะคะเดี๋ยวขึ้นอะไรนะ Instagram เขาให้นะครับ
นี่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณข้อมูลคุณลี USA
ข่าวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Starbucks ครับ
อืม
ยังไง
Starbucks ก็คือมีพนักงาน Starbucks เนี่ยนัดหยุดงานกันทั่วประเทศ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อืม ทำไมครับอลิส
ก็เหิดเข็ดเหิดเก
เฮเกิด
เหตุเหิดเก
พี่โยนแบบส่งเร็วไปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ก็คือเหตุมันเกิดจากการที่ว่ามันทุกวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยค่ะก็
<laughs> ครับ
เขาเรียกว่าวัน Red Cup Day แก้วสีแดงเนี่ย ไปเป็นของแบบว่าเป็นของกำนัลอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้ววันนั้นเนี่ยก็จะเป็นวันที่เหมือนพนักงานอ่ะเขาจะทำงานหนักที่สุด
อืม อ่า
พอเขาบอกว่าเหมือนแบบพนักงานไม่พอตารางงานอะไรไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ามันก่อการกบฏเล็ก
อื
เดี๋ยวก่อนไอ้แก้
ๆเออ
ม
วสีแดงเป็นยังไงแก้วมันไอ้แก้วกระดาษธรรมดาเนี่ยนะ
ไม่เลยเป็นแก้วพลาสติกสวยมันเป็นคุณภาพเดียวกับที่เขาขายแบบว่าในตัว
อ๋อ
คือให้ฟรีเลยเหรอ
merchandise เลย ให้ฟรีเลยค่ะใช
เฮ้ย
่
แล้วยังไงคือเขาจะนัดหยุดกันแบบฉันจะไม่ให้อย่างนี้เหรอ
ก็จะไม่มาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นวันที่เขาต้องทำงานหนักเพราะคนก็จะแห่กันมาเพื่อจะซื้อเอาแก้วสีแดง
ใช่เขาทำงานหนัก ใช่ ใช่
เพื่อจะได้ต้องมีแบบอะไร incentive อะไรดีๆเพื่อให้เขา
อืม อืม
ทำงานในวันที่มันต้องหนักขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่
เรื่องต่อไปเรื่องที่สามก็คือ
ก็เป็นเรื่องของการติดต่อกับสถานทูตไทย
ทำไมอ่ะ
อืม
ในอเมริกา
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเรื่องร้องทุกข์มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ยคือทางสถานทูตเนี่ยเขาก็มีช่องทางออนไลน์ที่สามารถติดต่อแจ้งร้องทุกข์เข้าไปได้ด้วยซึ่งมันก็สามารถทำให้เราแบบ connect กับสถานทูตได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อื
ใช
ม
่
ม
แล้วก็มีกฎหมายใหม่ด้วยนะที่ฟลอริดา
ก็คือพาคนที่ไม่มีสถานะเนี่ย
ค่ะ
เดินทางเข้าฟลอริดาเนี่ย
อืม
ถือว่าผิดกฎหมาย
ใช่
ทำไมอ่ะ
อย่างเช่น
อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างผมหนีเข้าเมืองมา
ค่ะ
นะได้ไหมมันหน้าตาอย่างนี้
ได้อยู่ต้องให้งาน
ได้
<laughs> ผม
แห่งชาติ
ลักลอบหนีเข้าเมืองมาแล้วพี่แจ้
ร้อง ร้องเพลงชาติไทยได้ไหม
เอ่อ
ขอโทษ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 โอเคต่อเลยต่อเลย
มัน <laughs> สมมติว่าผมหนีเข้าเมืองมาผิดกฎหมายแล้วพี่แจ้
อ่า
จะพาผมไปกินข้าว
<laughs> อ่า
ก็รับผมขึ้นรถไป
อืม
สมมติว่าเจอตำรวจแล้วตมเช็คว่าผมเนี่ยลักลอบเข้าเมืองนะไม่มีหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายพี่แจ้จะโดน
อืม
ข้อหาไปด้วย
ข้อหาไปด้วยอย่างตั้งใจด้วยนะ
โอ้ยงี้ก็แอบยากเหมือนกันนะบางทีเรามีเพื่อนที่แบบ
อืม
นึกออกไหมแบบเพื่อนแบบโรบินฮูดอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือโรบินฮูดเนี่ยเขาก็เหมือนไม่ได้หมายความไม่รู้ว่าจะตีความถูกไหมนะแต่ว่า
อืม
ในที่เขาเขียนมาน่าจะเป็นคนที่เหมือนเข้าประเทศโดยที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากรัฐบาลกลางซึ่งอาจจะเป็นในกรณีที่เหมือนแบบช่องทางธรรมชาติหรือเปล่าที่เราคิดกันอะไรอย่างนี้นะคะหรือ
เราก็อาจจะไม่มีข้อมูลอยู่
ใช่ไม่มีข้อมูลแบบว่าใช่
ข้อมูลบันทึกว่าเข้ามาเลยอะไรเงี้ย
ID อะไรพาสปอร์ตอะไรไม่ทราบเลย
ผมว่าถ้าเกิดสมมติว่าโดดแต่ก็ยังบินเข้ามาถูกต้องมันก็มีข้อมูลทางกฎหมายอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็ผ่านตมอะไรเข้ามาซึ่งมันแต่เรื่องในของระยะเวลาของวีซ่าในการที่จะอยู่เนี่ยสถานะมันตรงนั้นมันก็มีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันมีข้อมูลบันทึกอยู่แต่ถ้าเกิด
อืม
ปีนข้ามกำแพงเข้ามา ทางแบบชายแดน
อืม
อเมริกาแล้วแบบเดินข้ามมามันก็จะไม่มีข้อมูลถ้าเป็นการแบบเข้ามาโดยธรรมชาติ
อ่า ใช่ อืมประมาณนั้นใช่แล้วเขาก็ใช้ความผิดแบบว่าค้ามนุษย์
อืม
ความผิดอาญาระดับศาล
อื
เหมือนกันใช
อ่ะก็เป็น อะไรที่เตือนกันไว้แล้วกันใครจะขึ้นรถแบบถ้ามี
อ่า
อืม
เพื่อนที่จะขึ้นรถก็อาจจะต้องถามว่า
เช็คกันดีๆนิด
<laughs> เธอเป็นไข้
Are you okay?
นึง ร้องเพลงชาติได้ไหมอย่างนี้เหรอ
เรามามีเรื่องประชาสัมพันธ์กันนิดนึงดีกว่า
อ่ะ ครับผม
โอ้ยตายแล้วใกล้แล้วด้วยเดือนพฤศจิกามาอย่างนี้พอพฤศจิกาจะเข้าธันวาวันเพ็ญเดือน12
ดีไหม ลอยลอยกระทง
อ่ะ
ลอยลอยกระทงลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญนอนแก้วออกมารำวง
เออเออ
เฮ้ยเออ
วันลอยกระทง
ผมจบเลยดีกว่า
จบ
เดี๋ยวที่รัฐฟลอริดานะฮะแหมวันนี้เราอยู่กับฟลอริดา
เดี๋ยวยาว
อืม
เยอะจริง
อ่
อืม
ๆที่รัฐฟลอริดาที่ร้านอะไรครับผม
า ที่เมืองแทมป้าค่ะที่เมือง
อ๋อที่วัด
เลยเป็นวัดค่ะเป็นวัดมงคลรัตนารามนะคะตั้งแต่5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มครึ่งเลยนะคะจัดงานลอยกระทงโอ้โหสนุกแน่ๆเลย
อ๋อ
น่าจะเป็นวัดใหญ่เนาะ
ใช่วันที่ 2 ธันวาคมนะคะ
ก็จะมีการ
เคย
การละเล่นไทย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
อาหารไทยแน่นอนที่สุดแล้วก็สอยดาวมหาสนุกนะครับ
อืม
อืม
ก็เป็นอะไรที่
ก็เป็นกิจกรรมเหมือนงานวัดอะไรทำนองนั้น
ถ้าคนไทยในฟลอริดาคนไหน
ลอยกระทง
ได้ยินข่าวนี้ก็ชวน ชาวต่างชาติมาด้วยแล้วกันเขาจะได้เห็นประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
แบบของบ้านเรานะครับ
ของไทยอืม
อืม อันนี้เคยไปเหรอแทมบ้า
เคยไปเที่ยวใช่มีเพื่อนสนิทอยู่ที่แทมป้าเลยแล้วก็แบบ
อืม
เข้าอเมริกาครั้งแรกอ่ะก็คือเมืองนั้นเลยนะ
ทางช่องทางธรรมชาติเหมือนกัน
ว่ายน้ำเข้ามา
ไม่ใช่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 
ผ่าน มหาสมุทรแปซิฟิกมา
ถ้ามีโอกาสก็จะบินไปงานนี้เลยแล้วกัน
นี
โอ้โ
นะ
่พี่แจ้พูดแล้วนะคะ
ห มันวันที่เท่าไหร่นะ 2 ธันวา
วันที่ 2นะครับวันที่2 December นะครับย้ำมากันอีกทีก็ตอน5โมงเย็นถึง5ทุ่มครึ่งเลย
อืม ครับวัดมงคลรัตนารามแทมปาฟลอริดาครับ
พลาดไม่ได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือขอแสดงความยินดีกับร้านใหม่ด้วยนะครับมีร้านใหม่เปิดที่ซานฟรานซิสโกนะฮะ
ครับ
เป็นร้านชื่อว่าร้านฟินไทย Seafood and Grill นะฮะ
อื
อื
แสดงความ
ม
ม
ยินดีด้วยนะครับผมตบมือ ก็ แน่นอนที่สุดนะฮะเราดีใจอยู่แล้วถ้าแบบว่าการที่ได้มีร้านอาหารไทยเปิดขึ้นมาใหม่
ครับ
ค่ะ
ได้มีการทำให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ครัวไทยสู่ครัวโลก
ทั่วโลกอืม
อืม
จริงๆนะครับ
ครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับกับฟินไทย Seafood
อืมฟินไทย
โอ
and Grill
้
คือฟินกันไปเลยงานนี้ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ
อืม เบ้
Congratulations ค่ะ
ครับ
อ่ะเรื่องต่อไปอันเนี้ยอลิสตามเขาอยู่
เออต้องให้อลิ
ใครครับผม
คืออันเนี้ยคืออลิส
สละเรื่องนี้
follow เขาอยู่เลยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบในการที่เขาแบบ มี initiate ในการทำอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ คนนี้เนี่ยก็คือชื่อว่าคุณหญิงใช่คุณหญิงก็คือเป็นน้องสาวของพี่กอฟพี่ไม้
อื
ใช่แล้วคือก็คือตอนนั้นอะเมื่อประมาณช่วงโควิดอะเขาบินมาที่อเมริกาแล้วเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยนะคะเขาก็พอมาอยู่ได้2
ม ครับ
เดือนปุ๊บอะ ปิดประเทศก็คือไปไหนไม่ได้ติดโควิดที่นี่
อืมโควิด
อืม
เขาก็แบบอยู่บ้านเฉยๆมาประมาณ5เดือนแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแล้วว่าเขาต้องหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็เลยคิดว่าทำอะไรดีจนวันหนึงอ่ะเขาก็ไปซื้อโดนัทมาจากแบบไชน่าทาวน์อะไรอย่างเงี้ย
ยังมีโดนัทมีรูไหมฮะ
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
<laughs> แล้วไงต่อครับผมแล้วไงต่อแล้วไง
แทน
<laughs> ใช่แล้วเขาก็ไปซื้อมากินแล้วเขาก็กินกับคุณแม่สามีแล้วเขาก็แบบว่าโห
ต่อ
ถ้าทำเองอะอร่อยกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
ทั้งๆที่เขาพูดไปอะเขาทำโดนัททำอะไรไม่เป็นเลย
อ่า
อืม
อืม
ใช่ค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มต้นใหม่เขาไปหาสูตรจากอินเทอร์เน็ตเขามาลองหาสูตรทำสูตรใหม่แล้วก็คุณแม่สามีเขาเนี่ยน่ารักมากคือเป็นคนทำขนมอยู่แล้วเขาก็แบบมาช่วยกันปรับสูตรจนมันลงตัว
อ
อืม
แล้วเขาก็เริ่มว่าเออเขาตั้งโจทย์จากว่าเราคนไทยเราทำโดนัทที่แบบ
ืม
ไทยๆไหมเป็นมะพร้าวอ่อนซื้อกะทิซื้ออะไรมาลองทำดูอะไรอย่างนี้
เนาะ
เฮ้ยชื่อร้านอะไรฮะ
เฮ้ยถ้าเกิดพูดอย่างนี้น่ากินถ้าพูดอย่างนี้น่ากิน
ใช่ น่ากินชื่อว่าร้าน
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
Chubby Baker ค่ะอยู่ที่ยูทาห์อะไรอย่างนี้ใช่
อืมแล้วเขาเป็นสาขาที่สองด้วยแล้วนะที่เขาเปิดเนี่ย
สาขาเปิดสาขาสองแล้วใช่แล้ว
ใช่แต่ว่าจำได้ว่าตอนที่แบบสมัยก่อนก๊อปไมค์ก็จะเห็นน้องเขาแบบตัวแบบเด็กๆเลยอ่ะคือคนนี้
อืม คนนี้ใช
น้องหญิง
่ใช่
อืมน้องหญิง
น้องหญิง
ค่ะ
ไหนไหนมีรสอะไรบ้างนะฮะมีรสอะไรบ้าง
ใช่ อุ้ยมีแบบว่ามีแบบ
มีไทยยังโคโคนัท
ยัง coconut มี ube อะไรอย่างนี้
บะ
อื
สตรอเบอรี่ครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะถึงปัญหาการเปิดร้านเขาก็ร้องไห้มาหนักมากเพราะเขาไม่เคยทำอยู่ที่บ้านเขาก็คุณหนูไง
ม
อืมอืม
ทำอาหารไม่เป็นไม่เคยทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็แบบพยายามเรียกไม่ทำ grease trap สุดท้ายก็ต้องทำเหมือน landlord บอกเขาไม่เป็นไรไม่ต้องทำก็ได้สุดท้ายเขามาตรวจต้องทำ grease trap
อ๋อต้องมีต้อง
เขาทำใหม่ทำ
อ่า
grease trap เสร็จปุ๊บ ไปตรวจข้างในปุ๊บเอาท่อแตกทำใหม่อีกเขาแทบร้องไห้เลยเพราะว่าเหมือนเงินที่เขาได้มารายได้ตอนแรกมันก็อาจจะไม่ได้
อืม
cover ส่วนนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื
โอ้
ก็เข้มแข็งมากเลยนะอันนี้ก็เป็นกำลังใจ
ม ถือว่าเก่งนะ
ก็ถ้าใครนะครับแวะไปที่ยูทาห์นะครับก็อย่าลืมแวะไปหาน้อง
อืม
ร้านชับบี้
อืม
ใช่ Chubby Baker
นะร้าน ก็ยินดีด้วยนะครับ
ครับ
ดีด้วยค่ะเก่งมากๆเลย
อยากกินมาก
ใช
ลองดูว่ามีวิ่ธีที่เราจะมีโอกาสได้ทานไหม
ๆใช่
เราก็ต้องบินไปยูทาห์แล้วแหละเออ
นะ หรือไม่ก็ให้น้องคุณหญิงหรือน้องหญิงเนี่ยลองแบบหาวิธีให้เหมือน Lady M อ่ะ
อ่าอ่
เป็นไปได้ไหม
อืม
า
แล้วก็ ship มา
อยากกินนะ
ใช่อุ้ยก็ดีดีเลย
เดี๋ยวจะเอามา รีวิวเลยเอามารีวิว
ใช่ผมก็สายโดนัทเหมือนกัน
หรือไม่ก็มาเปิดที่ Seattle ก็ดีนะคะ
ครับขอให้ขายดีๆนะครับคุณหญิงครับ
อืม ครับ
เรื่องต่อไปเรื่องอะไรดีครับผม
ก็มาคุยกันเรื่องของไทยทาวน์ในอเมริกากันหน่อย
อืม
ก็มีที่ LA ที่ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วครับแล้วก็มีที่
ครับ
นิวยอร์กก็เพิ่งฉลองครบรอบ1ปีไปก็ยินดีด้วย
อืม
อืม
อ่าใช่
นะฮะ คราวนี้เนี่ยผมก็เลยไปสืบเข้ามาอี
กัน
ครับ
กว่าเอ้ยแล้วคนไทยจำนวนที่อยู่เยอะที่สุดเมืองไหนเยอะที่สุดผมสืบมา5อันดับ
อืม อืม
อันดับ5คือที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
ที่นี่เลย
จริงเหรอค
Washington
วอชิงตันนี่คือคนไทยเยอะที่สุด
ะ จริงเหรอ
โอ้โห
อันดับ5 นะ
อุ้ยดีอ่ะ
อันดับ4ที่ไหนรู้ไหม ที่นิวยอร์กครับ
อ่านิวยอร์ก
ซึ่งนิวยอร์กเนี่ยก็มีไทยทาวน์
ครับ
นะอันดับ 3 ก็เป็นฟลอริดานะครับ
อืม
แต่ยังไม่มีไทยทาวน์ก็อยากให้มีเนาะ
อืม
ต้องทำยังไงอ่ะฝากท่านทูตด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อันดับ 2 คือที่ไหนทราบไหมฮะ
อันดับสองผมว่า
ชิคาโก
ที่เท็กซัส
LA
อ๋อ
เท็กซัสน่าจะมีนะไทยทาวน์
โอ้เท็กซัสคนไทยเยอะ
แต่ถ้าคนไทยเยอะ
คนไทยเยอะนะเท็กซัสคนไทยเยอะมาก
นะ
ใช่ครับ
ทำไมคนไทยชอบอยู่เท็กซัส
เพราะว่าเขาบอกว่า ในการที่จะไปเริ่มต้นสร้างชีวิตอะไรเงี้ยแบบว่ามันยังเรื่องภาษีที่ลดลงนะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนโยบายที่ทำให้เชิญคนเข้ามาอยู่ในเมือง
อืม ใช่เหมือนเรื่องบ้านที่บอก
ใช่ถ้าเกิดพอมันมีบ้านมันการสร้างครอบครัวพอบ้านราคามันสามารถจับต้องได้นะครับ
ใช่ อืม อืม
บ้านไม่แพง
แล้วก็มัน ใช่บ้านไม่แพง
คนไทยเยอะช่วยเหลือกันได้
ใช่แล้วเป็นเมืองใหญ่เท็กซัสเป็นเมืองใหญ่
ใช่เป็นเมืองใหญ่
อยากไปเหมือนกันนะ
อืม อืม
อยากไปเห็นเหมือนกันนะ และอันดับหนึ่งเลยก็คงพลาดไม่ได้นะครับแคลิฟอร์เนีย
อื
อืม
ม
นะครับ ทางสถานทูตดูอยู่นะครับ เราก็ ถ้าเราจะได้มีส่วนร่วมอะไรสักอย่างที่จะให้มีไทยทาวน์เกิดขึ้นมาตามหัวเมืองใหญ่ๆนี้ได้ก็
อืม มันก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะพี่เนาะถ้าเกิดว่าแบบมันสามารถปักหมุดไปได้เลยว่าเออตอนนี้มันมีไทยทามไม่เกิดที่นี่ที่นี่ที่นี่
เราก็จะ ช่วยเหลือกันนะ นะ
ใช่ถ้าเราทำได้แบบมันจะดีมากเลยเนาะ
อืม
คุณโอม
ครับ
ปกติคุณโอมแบบมาอเมริกาเนี่ย คุณโอมพูดภาษาอังกฤษได้ไง
พูดภาษาอังกฤษได้ไง
แต่อย่างน้องอลิสเนี่ยเขาน้องเขาเป็นแอร์มาก่อน
ผม เขาเป็นแอร์เนาะ
ก็ภาษาต้องได้มาอยู่แล้ว
ใช่
คือเป็นคนมีความรู้
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหนู
เออ อย่าง
นึกออกไหม
ก็เรียนเหมือนกันพี่โอเอ้ยพี่เจ
แต่ว่า คุณโอมอะ
ผม คือเราพูดแบบเป็นระดับหนึ่งอ่ะเราก็แบบสื่อสารได้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า เป๊ะทุกอย่างแต่ก็คือสามารถสื่อสารแล้วเอาตัวรอดไปได้ดีกว่า
อืม
แล้วผมก็เริ่มแบบเอ้ยเรียนออนไลน์หรือว่าศึกษาเอาอะไรมาอ่านเอาอะไรมาเงี้ยอืม
คือยังไงหมายถึงว่าเป็นคือตั้งแต่บินมานี่พูดภาษาอังกฤษได้ยัง
ได้เหมือนว่าเราทำงานกับต่างชาติบ้างหรือว่าอะไรเงี้ย
เหรอ
ใช่
ผมนี่มาอเมริกานี่แบบ yes no okay
อ่า
up to you ผมได้แค่นั้นเลย
<laughs>
คือตัว safe เลยแล้วมันจะมีจังหวะที่แบบว่า ไม่รู้เคยกันเปล่าแบบว่าพอฝรั่งมันพูดมารัวๆๆๆ
เออฟังไม่ทัน
อ่า
แม่งก็ได้ yes หรือ no ดีว่า yes no แล้วแม่งจะมีmoment
อ่า
ที่มึงจะต้องตอบแล้วอะ
อ่า
เออ
no แล้วก็ <laughs> นึกออกว่า ผิดกูตอบผิดไปแล้ว
อืม อืม
เออ
แต่ว่าคือตอนนั้นนะมันยาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้มันมีแบบทุกคนเข้าดู
อืม
YouTube กันได้
ใช่ใช่มันเริ่มมีออนไลน์เริ่มมีอะไร
เรียนภาษากันได้
อืม
อืมอืม
นะก็จะมีนี่ IG นี่เลยของครูพี่แอน
ถูกพี่แอน
อุ้ยหนูชอบเขามาก
เหรอ
ใช่เขาแบบคือเขามาแบบสายสวยแล้วเขาก็จะเน้นแบบคำพูดในชีวิตประจำวัน
ครูพี่แอนนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับคนไทยที่มาอเมริกาแล้วก็รู้สึกว่าจะไปเรียนได้ที่ไหนนี่ก็เป็น
อืม
IG หนึ่งที่สามารถเข้าไปเรียน
ครับ
อืม
รู้ได้นะครับ
ใช่
ใช่
อีกคนหนึ่งก็คือครูดิว
แล้วกูดีผมดู
ค่ะ อืมคนเนี้ย
คือคนไหนอ่ะ
ฮาดี
ใช่คนเนี้ยคือ
ไหนไหนเหรอ
เขาจะแบบเน้น
ครับ
grammar TOEFL TOEIC เนี่ยต้องให้เขา
มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นแบบ
ใช่
ใช่
ใช
คือคนนี้เหรอ่
ใช่ใช่
ที่แบบแต่งตัวแรงๆนะมันจะมีคนหนึ่งที่แต่งตัวแรง
ใช่คุณดิวแกชอบมาบางทีก็ใส่ส้นสูง
เออ
ใส่ถุงน่องสีสีแล้วมาเดินอะไรอย่างเงี้ย
สาย entertain
ๆโอ
แล้วเขาจะมีแบบค้วามตลกมันทำให้รู้สึกว่าดูแล้ว
เออ
entertain มันไม่เครียดแล้วมันก็ซึมซาบเข้าไปอ่ะ
อืมนี้
แต่ว่าคนที่ผมดูคือครูพี่ลูกกอล์ฟ
โอ้ย
อ่าลูกกอล์ฟครับ
ครูพี่ลูกกอล์ฟนี่จะมีความมั่นอกมั่นใจ
คนนี้ ใช
อ่าอ่
่
แล้วก็จริงๆความมั่นใจของเรามันทำให้ความมั่นใจของเขาอ่ะมันทำให้
า
อืม
เราเรียนรู้ได้นะ
อืม
ส่งพลัง
การที่ เราจะพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย
อืม
จริงมันคือความมั่นใจที่ต้องอยู่ข้างในเสื้อผ้าที่สวยที่สุดคือเสื้อผ้าแห่งความมั่นใจ
แบบ
จริง
แล้วพอเรามีความ
อืม
ต้อง
มั่นใจมันทำให้เรากล้าพูดมากขึ้น
อืม
อืม
กล้าถามกล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ฉันไม่เข้าใจอ่ะอยู่สอนฉันหน่อยสิ
อืม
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 ก็ครูพี่ลูกกอล์ฟนะครับพลาดไม่ได้เลยครูอดัม
ใช่
ถั่วดำ
ครูอดัม
ก็คือครัวดำก็คือสำเนียงอเมริกันแท้ๆแล้วก็ภาษาไทยแตกฉานทุกอย่าง
อืม
ชัด
ชัด
ชัดแบบชัดกว่าคนไทยอีกอะ
ใช่เออ
ตอนนี้ครูอดัมอยู่ที่เมืองไทย
โอ้
ใช่ค่ะ
อ
ใช่ไหมครับแต่ว่า
แต่ไทยชัดมาก
ืม
ครูพี่ลูกกอล์ฟนี่
อยู่อังกฤษอืม
อยู่
สำเนียง
สำเนียง
อังกฤษ
เขาจะเป็นอังกฤษนะ
อังกฤษใช
อื่ม
ได้ไหมพูด accent อังกฤษได้ไหม
Can I have some coffee please?
เออ
Can I have some gin and tonic
มันมีความเพราะนะก็จริงๆแล้วมันก็
please?
มีอีกหลายคนนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์ที่สอนภาษาอังกฤษ
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มีเยอะมาก
สำหรับใครที่มาอเมริกาแล้วก็
อืม
ยังเรียนภาษาอังกฤษอยู่หรือก็เข้าไปดูตามที่เรา list มาแล้วตามที่เราเคยพูดไปแล้วกันนะครับน่าจะช่วยได้ในการที่จะ
อืม
พูดภาษาอังกฤษให้อยู่บ้านเขาอะนะก็ต้อง
อืมใช่
อืม
ฝึกพูดอ่ะ
ใช่ มากเลยนะคะ
มันเหมือนแบบว่าทำให้สำหรับพวกสำเนียงมันซึมซาบอะไรอย่างงี้ด้วยว่า
เออใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมเมื่อก่อนเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องชื่อมาก
ลอง
ครับ
ผมอะชื่อจริงชื่อพรชัย
อุ้ย
อืม
พรชัยก็แล้ว คือชื่อเก่าชื่อเก่าชื่อพรชัยแล้ว
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนตอนนั้นไปมาเรียน ESL ใหม่ๆมาเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆ
ค่ะ
ครับ
เพื่อนก็เพื่อนเป็นคนอินโด
อืม
เพื่อนอินโดชื่อเอริก
อืม อ่า
มันก็จะเรียกเฮ้ยพรเช้า เรียกผมอย่างเงี้ย
<laughs>
เรียกผมอย่างเงี้ยเรียกแล้วเราก็
เรสคำว่าพรมา
หอน
ให้พรเช้าแรกๆเราก็ไม่เข้าใจไง
อ่า
มันทำไมมันเรียกอยู่กูจังอย่างนี้จังวะ พออยู่ไปสักพักสักพักเริ่มแบบเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อืม
ก็ฝากถึงคนที่มีชื่อพรนะครับที่อยู่ที่อเมริกาผมเข้าใจคุณมากๆครับผม อ้าวเรื่องต่อไปนะฮะ
ครับ
อุ้ยพูดถึงเรื่องฮอลลีวูดกันบ้างดีกว่าค่ะพี่แจ้ค่ะคือมันจะมีหนังเรื่อง Home Sweet Home Rebirth นะคะเป็นหนังที่แบบมาจากเกมเป็น production ฮอลลีวูดเลยแล้วก็ยาย่าเนี่ยได้รับเลือกให้มาแสดงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็แสดงคู่กับใครรู้ไหมคะ
ครับ อ่าอ่า อืม
ใช่ครับผม
ครับ
Are you lost baby girl
อืม
365 day นะคะก็คือมันจะมีประโยคเด็ดเลยว่า Are you lost baby girl มันเป็นหนังแบบค่อนข้างจะเซ็กซี่เป็นมาเฟียอิตาลีนิดนึงสาวๆก็จะดูแล้วจะรู้สึกฟินมาก
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ตัว daddy เนี่ยนะคะมิเชลมอนโรเนี่ยนะคะคนนี้ก็จะมาแสดงกับยาย่าด้วยเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ว้าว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 
โอ้ ยมันเลิศมากค่ะแล้วก็จะมี
แล้วไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมฮะดูเหมือนจะมีพระเอกคนหนึ่ง
ใช่มีวิลเลียมโมสลีนะคะก็เคยเล่นเรื่องนาเนียด้วยแล้วก็
โอ้ตัวพระเอกนี่ใช่ไหมตัว
ใช่ไหมคะ
อ
หล่อๆใช่ไหม
อืมเล่นเรื่อืงนาเนียมาเลยแล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นมาจากฝั่ง
ม
K-pop drama ก็คืออเล็กซานเดอร์ลีค่ะเอ
เออใช่ไหม
เฮ้ยนี่ก็ดูแบบ
อ
อืม
ใช
สาวไท่ยก็สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
โอ้ยาย่าสวยอ่ะ
นะครับ
แล้วแบบความสามารถคือแบบ
น่ารักมาก
เต็มอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วเรื่องเนี้ยคือจะถ่ายกันที่แบงคอกเลยที่กรุงเทพ
อื
ทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่อง
ม
โอ้ว้าวโอเคโอเคนี่ปกติแล้วเนี่ยพอเวลามาอยู่อเมริกากันเนี่ยสมมุติเราหิวหิวแล้วไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะอืม ค่ะ
ครับ
อ่า
ทำอะไรกินกันคะ
ไข่เจียว
ไข่
มาม่า
มาม่า
เจียวมาม่า
มาม่า
อืม
รู้หรือเปล่าว่ามันมีไข่เจียว จานพิเศษจานหนึ่งที่ต้องใช้คนถึง1,000 ล้านคน
ฮะ
ต้องใช้คนถึง1,000 ล้านคนที่จะผลิตจานไข่เจียวนี้ได้
มันยังไงครับ
มันคืออะไรคะพี่แจ้
คือคุณ ลิซ่านะฮะคุณลิซ่าเนี่ยได้รางวัลที่เป็นจาน
อืม
โอ
ซึ่ง้เป็นรางวัลที่ต้องมีคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกดเข้าไป1,000 ล้านคน
อ่
อืม
ของ
า
Spotify นะฮะ
ครับ
สตรีมมิ่งถึง1,000 ล้านคนเลย
ต้อง 1,000 ล้านคนเท่านั้นคราวนี้พอคุณลิซ่าได้มาเนี่ยคุณลิซ่าแบล็คพิงของเราเนี่ยนะครับพอได้มาปุ๊บเธอทำไข่เจียวจ้า
อืม ค่ะ ใส่จานเลย
<laughs>
ใส่จานจ้า
โอ
อื
้
ผมว่านี่น่าจะเป็นไข่เจียวที่
มอืม
ทรงคุณค่าที่สุดเลยนะ
<laughs>
ว่าไหม ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เบาๆนะครับ
โอ้
อืม
ก็ขอบคุณน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วน่ากินด้วยนะ
ลิซ่ามากนะจริงๆแป๊บนึงู
ฟๆเลยอะ
ไข่เจียวนี่ถือว่าเป็นของไทยไหมแล้วเดี๋ยวนี้เขามีไข่เจียวแบบใหม่นะ
ครับ
เขาทำให้มันอยู่ในทรงอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างนอกกรอบนะแล้วพอเหมือนเค้กอ่ะแล้วพ
อ่า อ๋อ ครับ
อตัดออกมามันเป็น
เหมือนลาวา
มันลาวา
อะไรก็อะไรนะไข่เจียวคอนโด
คนนะ
ไข่เจียวคอนโด
ไข่เจียวคอนโดไข่เจียวคอนโดครับ
อ๋อไม่เคยเห็นน่ะ
โอ้
ที่เมืองไทย
อ๋อเหรอ
น่ากินมาก
แหมน่าจะมีสักร้านหนึ่งนะทำ
เออเออ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะ ตามไปถ่ายเลย
กินเลยแหละ
เออเออเออ
นะ
อันนี้น่าสนใจ
ใช่
พูดถึงเรื่องไข่แล้วก็พูดคง มีไข่ก็ต้องมีข้าว
อืม
ครับ
อ่าใช
ยังไงฮะคุณโอมเล่าเรื่องข้าวให้เราฟังหน่อยสิ
่
ก็ตอนนี้มันจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าปลายปี
อืม
มันก็จะมีเป็นลักษณะของข้าวเขาเรียกข้าวใหม่ซึ่งข้าวใหม่เนี่ยมันก็เป็นข้าวที่อุดมไปด้วยวิตามิน
อืม
แล้วก็มันยังแบบมีความนุ่มข้าวจะนุ่มแล้วก็หอมมาก
คือจะเห็นถึงความแตกต่างแบบสุดๆเลย
ใช่ครับกลิ่นมันแล้วก็พอหุงแล้วมันจะหอมซึ่งข้าวพวกข้าวหอมมะลิเราเนี่ย
ค่ะ
คือลักษณะเด่นของมันก็จะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นใบเตย
อ่าอ่าใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็พอเป็นข้าวใหม่เนี่ยกลิ่นมันเลยคงแบบชัดมากๆแล้วก็ความนุ่มของมันเนี่ยมันอร่อยจริงๆกินกับไข่เจียวนี่แหละข้าวใหม่นะผมว่าแค่นี้เลยอ่ะ
คุ้งเลย ฟินเลยอ่ะ
ซึ่งข้าวหอมมะลิเนี่ยปกติเขาจะ1 ปีเขาจะ
มีล็อตเดียว
ล็อตเดียว
อืม
พออีกล็อตหนึ่งก็จะเป็นอีกมันจะไม่ใช่ข้าวใหม่จะไม่เรียกว่าข้าวใหม่แล้วดูคนโดยเฉพาะคนเวียดนามนะคนเวียดนามนี่ดูแบบบ้าเรื่องนี้มากเลยนะพอรู้ว่าเป็นข้าวใหม่เขาจะรีบจอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ
ใช่
แล้วที่มากไปกว่านั้นที่สำคัญที่สุดคือ
้
ไปหาได้ที่ไหนรู้ไหม
ครับ
แม่โขง
ต้องแม่โขง
กำลังจะพูดเลยว่าเราอยู่อเมริกาอย่างเงี้ยเราจะไปจองกับเขาทันได้ยังไงโอ้
ก็
<laughs> ก็จะเป็นช่วงเทศกาลฤดูกาลข้าวใหม่
โหย อืม
มันจะมีแค่บางร้านเท่านั้น
ใช่ครับผม
หนึ่งในร้านนั้นก็คือแม่โขง
ใช่ครับ
หนูเห็นเขาก็มีออนไลน์อยู่นี่คะ
ไปดู แม่โขง market.com
ใช่ไหมเออ
แม่โขง market.com ครับผม
ก็อย่าลืมเข้าไปดูแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่า
ได้ครับผมได้ข่าวมาว่ากำลังจะลงแบบ
ว่า อืม
เหมือน
ชุดใหญ่ใช่ไหม
เจอชุดใหญ่ซึ่งลง
แล้วคนเข้าไปแย่งกันผมที่แน่ๆคนแย่งกันเยอะมาก
ได้ เขาบอกว่ากลิ่นมันจะกลิ่นข้าวคือหอมทั้งซุปเปอร์
ต้องไปแย่งแล้วแหละ โอ้เหรอ
คือขนาดนั้นอะ
อุ้ยต้องรีบไปแย่งแล้วอะ
แล้วก็คือที่มัน
อืม
เหมือนอย่างที่บอกว่าคนเวียดนามเขาแบบ เขา crazy กับเรื่องนี้มากเพราะว่าข้าวใหม่มันจะคงมีวิตามินที่
ค่ะ อืม
ครบ ถ้วน
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนว่าการเก็บข้าวเก่ามาวิตามินค่อยๆจางจางไปแต่ว่าข้าวใหม่เนี่ยคือแบบความสมบูรณ์ทุกอย่าง
อืม อ
อยู่ในืนี้หมดเลย
ม
ว้าวว้าวว้าว
หุงมาน่าจะหอมน่าดูเลยเนาะอืม
อืม ใช่ครับ
อ้าวก็เรื่องราวก็ของเราประมาณนี้นะครับผมว่า
ครับผม
วันนี้ก็ได้สาระกันไปมากพอสมควร
ใช่
นะครับก็
ใช่
อีกครั้งครับเรา3คนแล้วก็ทีมงานของเราเราเชื่อว่าคนไทยมีความสามารถ
อืม
ครับ
เราเชื่อว่ามีเรื่องราวดีๆของคนไทยในอเมริกาอีกเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เรา3คนขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่อยากจะบอกทุกๆคนกันไปแล้วกันนะครับ
ใช่ ครับผมเอามาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเรา3คนผมแจ้จับต้องง่ายๆครับ
ผมโอมครับ
Alice Travelist ค่ะ
เรา3คนลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้เราทำเรื่องราวของอะไรหรือว่าใครอยู่ที่เมืองไหนรัฐไหนลองทักทายกันมาดูเผื่อเราจะแวะไปหานะ
อย่าลืมแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะคะ
วันนี้เรา3คนลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันอีกสัปดาห์หน้าไหม
สัปดาห์หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ